โลกกลวงมีจริง เปิดตำนานอาคาตา อาณาจักรลับใต้ฝ่าเท้ามนุษย์ คุณเคยสงสัยไหมว่า ภายใต้แผ่นดินที่เราเหยียบย่ำลึกลงไปหลายพันกิโลเมตร มีอะไรซ่อนอยู่ วิทยาศาสตร์บอกเราว่ามันคือหินหลอมเหลว และแกนเหล็กที่ร้อนระอุ แต่ถ้าคำบอกเล่านั้นเป็นเพียงการอำพรางความจริงที่ยิ่งใหญ่กว่า ยินดีต้อนรับสู่ทฤษฎีที่เขย่าขวัญนักวิทยาศาสตร์มาหลายศตวรรษ Hollow Earth หรือทฤษฎีโลกกลวง และในวันนี้เราจะพาคุณดำดิ่งลงไปสู่ดินแดนที่ตำนานเรียกว่าอาคาตา อากาซา เรื่องราวนี้ไม่ได้เพิ่งถูกแต่งขึ้น ย้อนกลับไปในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเจ็ด พลเรือเอกริชาร์ด อีเบิร์ด นักสำรวจผู้โด่งดังของสหรัฐ เคยบันทึกไว้ในไดอารี่ลับระหว่างบินข้ามขั้วโลกเหนือว่า เขาไม่ได้เห็นเพียงน้ำแข็ง แต่เขาเห็นหุบเขาสีเขียวขจี และสัตว์หน้าตาประหลาดที่ไม่ควรมีอยู่ในยุคนี้ เชื่อกันว่ามีช่องว่างขนาดมหึมาที่ขั้วโลกทั้งสองทิศ เป็นประตูมิติหรือทางเชื่อมทางกายภาพที่นำไปสู่โลกชั้นใน ดินแดนที่กฎฟิสิกส์ที่เราคุ้นเคยอาจใช้ไม่ได้ผล เมื่อคุณผ่านอุโมงค์มืดมิดลงไป แสงสว่างจะเริ่มปรากฏขึ้น แต่มันไม่ใช่แสงจากดวงอาทิตย์ที่เราส่องสว่างบนฟ้า แต่มันคือ Smoky God หรือดวงอาทิตย์จำลองที่ลอยคว้างอยู่ใจกลางโลก แสงของมันนุ่มนวลกว่า และให้พลังงานมหาศาลแก่พืชพันธุ์เรืองแสงที่เติบโตในถ้ำขนาดยักษ์ ที่นี่ต้นไม้สูงเสียดท้ามีใบเป็นสีน้ำเงินและม่วง นกยักษ์ที่มีปีกกว้างกว่าเครื่องบินรบบินว่อนอยู่เหนือกลุ่มเมฆที่ลอยอยู่ต่ำ และในท่ามกลางป่าประหลาดนั่นเอง คือที่ตั้งของอาณาจักรอาคาตา สถาปัตยกรรมของพวกเขาไม่ใช่หินหรือปูน แต่เป็นคริสตัลสังเคราะห์ที่สามารถกักเก็บแสงและข้อมูลได้ อาคารรูปทรงพีระมิดกลับด้าน ลอยตัวอยู่บนพื้นดินด้วยพลังงานแม่เหล็กไฟฟ้า ชาวอาคาตาถูกบรรยายว่าเป็นเผ่าพันธุ์ที่สูงใหญ่ สง่างาม และมีพลังจิตที่สื่อสารกันได้โดยไม่ต้องใช้คำพูด พวกเขาครอบครองวิทยาการที่เปลี่ยนสสารให้เป็นพลังงานสะอาด ทำให้เมืองทั้งเมืองไร้ซึ่งมลพิษและความขัดแย้ง พวกเขาไม่ใช่เทพเจ้า แต่พวกเขาคือผู้ที่เลือกเส้นทางต่างจากเรา ในขณะที่พวกเราเลือกที่จะทำลายธรรมชาติเพื่อสร้างอารยธรรม พวกเขาเลือกที่จะหลอมรวมเข้ากับพลังงานของโลก ทำไมพวกเขาถึงไม่ปรากฏตัว คำตอบอาจน่ากลัวกว่าที่เราคิด ตำนานเล่าว่า ชาวอาคาตาเฝ้าสังเกตการมนุษย์บนพื้นดินโลกมาโดยตลอด พวกเขาเห็นการระเบิดของนิวเคลียร์ เห็นสงครามที่ทำลายล้าง และพวกเขามีหน้าที่เพียงอย่างเดียว คือการกุมความลับเรื่องจุดกำเนิดของมนุษย์ไว้ เพื่อไม่ให้พวกเรานำอำนาจนั้นมาทำลายโลกจนล่มสลาย มีคำลือว่า ความรู้ทั้งหมดที่เรามี ทั้งอียิปต์โบราณ มายา หรือแอตแลนติสต่างๆ ก็ต่างได้รับเศษเสี้ยวความรู้มาจากอาณาจักรใต้ดินแห่งนี้ทั้งสิ้น อคาต้าอาจเป็นเพียงเรื่องเพ้อฝันของนักเขียนนิยาย หรืออาจเป็นความจริงที่ยิ่งใหญ่ที่สุดที่รัฐบาลทั่วโลกพยายามปิดบังไว้ แต่ไม่ว่ามันจะมีจริงหรือไม่ เรื่องราวของเมืองใจกลางโลกนี้ เตือนให้เราตระหนักว่า มนุษย์เราอาจจะรู้จักจักรวาลอันไกลโพ้นได้ดีกว่าบ้านที่เราอาศัยอยู่เองซะด้วยซ้ำ ครั้งต่อไปที่คุณมองลงไปยังพื้นดิน ลองตั้งใจฟังดูให้ดี บางทีเสียงสั่นสะเทือนที่คุณได้ยิน อาจไม่ใช่แค่แรงเลื่อนของเปลือกโลก แต่มันคือจังหวะหัวใจของโลกอีกใบ ที่กำลังรอคอยการกลับไปของเรา